ทำไมพี่เบิร์ดถึงแบบให้คนรอบข้างอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างทั้งครอบครัวหรือพนักงานหรือชาวเพจต่างๆคือจะได้สิ่งที่พี่เบิร์ดให้อยู่เสมอแล้วก็ตลอดเลยอะค่ะพี่เบิร์ดมี mindset ยังไง
อืม อืม คือ ต้องบอกว่าผมอะ เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนเหมือนกันละกัน หลายๆคนก็เป็นคือมันเป็น story ที่แบบหลายๆคนฟังก็ก็เฉยๆอะไรเงี้ยจะแบบฟังเคยชินแต่ผมเกิดในครอบครัวที่ยากจนและตอนที่ผมยากจนอะ เคยต้องการความช่วยเหลือจากหลายๆคน ต้องบอกว่าในช่วงนั้นไม่ได้เลย คือพอไปหาใครขอความช่วยเหลือเขาปฏิเสธเขาหันหลังใส่เรารู้สึกว่าเราเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นและเมื่อถึงวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยู่แบบนี้ไม่ได้เราต้องพัฒนาตัวเองจนเราค่อยๆเก็บเงินทำงานแล้วพยายามต่อยอดจนมีทุกวันเนี้ยพอเรามีทุกวันนี้เสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครเสียใจเหมือนที่เราเคยเสียใจ เราคิดว่าเอ้ยเมื่อเรามีอ่ะเราแบ่งปันจะมีความสุขมากขึ้นแล้วมีเคยมีจุดจุดหนึ่งเหมือนกันที่ผมเคยแบ่งปันรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มชินละ ผมก็แบ่งปันเหมือนเดิมแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่โอเคเพราะว่าเราแบ่งปันแค่คนกลุ่มเดียว แต่กลุ่มอื่นๆเขาก็ยังเดือดร้อนอยู่แต่พอเรารู้สึกว่าเราได้แบ่งปันมากขึ้นเรามีความสำเร็จมากขึ้นเราแบ่งปันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเราไปมองหน้าเจอใครเขาก็มีความสุขยิ้มแย้มให้กับเรามันยิ่งดีมากขึ้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอถึงจุดจุดเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเราเก็บความสุขไว้กับตัวเราเองกับครอบครัวเราอะ มันมี limit
อืม
แต่ถ้าเราแบ่งปันให้กับคนรอบข้างอะต้องบอกว่ายิ่งเรารักคนอื่นมากเท่าไหร่ยิ่งเรารักคนรอบข้างเราอะวงกว้างมากเท่าไหร่ เราจะรักเขาได้เราจะแบ่งปันเขาได้เราต้องมีก่อนถูกไหม มันเป็นไฟให้เราพยายามที่จะทำงานต่อนั่นเองมันเป็นไฟที่จะให้เราพัฒนาตัวเองต่อและมันเป็นไฟที่ทำให้เราไม่มีวันมอด ถ้าเราต้องการแค่รวยทุกวันนี้ไม่ต้องทำงานผมก็อยู่ ไม่ต้องก็มีเงินใช้สบายๆแล้ว ทุกวันนี้ไม่ต้องทำงานครอบครัวผมก็อยู่ได้สบายๆแล้วแต่ถามว่าทุกวันนี้ผมยังอยากทำงานยังอยากพัฒนาตัวเองเพราะอะไรอยากให้สังคมรอบข้างให้ทั้งตัวเองให้ทั้งครอบครัวให้ทั้งเพื่อนญาติให้ทั้งคนที่ติดตามเพจให้ทั้งลูกน้องบริษัทอะไรเงี้ยเขาสามารถอยู่ไปกับเราได้แล้วเขาก็อยู่รอดไปได้แล้วก็ยิ่งแบ่งปันพอทำแบบนี้ปุ๊บเรายังมีโอกาสที่แบบจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยแล้วอยากจะเรียนรู้อะไรไปเรื่อยเราจะไม่หยุดการเรียนรู้ไม่หยุดการพัฒนาแต่เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราจะทำเพื่อตัวเอง วันนี้คุณพอใจแล้วไหมพอใจจบ แล้วโจทย์ต่อไปคือเราจะทำอะไรวะ มันจะไปต่อไม่ได้แต่เมื่อเราต้องการทำเพื่อคนอื่นเงี้ยมันก็จะไปต่อเรื่อยๆหนึ่งสองสามสี่ไม่รู้จบเลย กลายว่าทุกๆวันเราได้แบ่งปันเรามีความสุขเขามีความสุขทุกคนมีความสุข และก็เจริญเติบโตไปด้วยกันด้วยสังคมเราโตขึ้นตัวเราโตขึ้นมีความสุขมากขึ้นเฮ้ยทุกๆนาทีที่เราอยู่เนี่ย ผมจะมีคำพูดคำนึงที่ผมพูดกับคนใกล้ตัวเสมอว่า ต่อให้วันพรุ่งนี้ผมตายผม happy แล้วเพราะทุกนาทีทุกนาทีของผมตอนนี้ทำเพื่อแบ่งปันและมีความสุข ผมจึงไม่รู้สึกว่า เกิดมาแล้วเฮ้ยมันจบแค่นี้ละ
ค่ะ
เออเมื่อเราได้ทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยเออทุกนาทีเรามีความสุขเสมอ